สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำลาบเนื้อกันนะคะ ลาบเนื้อ ลาบเนื้องัวเนาะ คิดอยากกินลาบเนื้อ เรามาทำลาบเนื้อกันแบบง่ายๆเนาะ เครื่องปรุงก็มีนี่แหละ มีเนื้อสับนะคะ อันนี้สับไปแล้วเนาะจ้ะ สับไปแล้ว ก็จะมีมะนาวเนาะ มีมะนาว มีหอม ต้นหอมหั่นไว้แล้วจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไอ้สาระแหน่เนาะจ้ะเนาะ จะเป็นสาระแหน่ แล้วก็อันผักชี จะเป็นผักชีจ้ะ แล้วก็หอมแดง จะมีหอมแดงแขก แล้วก็หอมแดงฝรั่งนะจ๊ะเนาะ หอมแดงฝรั่งหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เอามาลงมือกันเลยจ้ะ ใส่ถุงมือกัน ใส่ถุงมือเฮ็ดกับข้าวกัน เพราะว่าต้องใส่มือเฮ็ด มันจะเป็นลาบสุกเด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่กินอันนั้น บ่ค่อยกินดิบ อันนี้จะเป็นถุงมือเฮ็ดอาหารเด้อจ้ะ ใส่ถุงมือมันจะง่ายเนาะ ขั้นตอนแรกเลยกะ ใส่เกลือ ใส่เกลือเนาะจ้ะเนาะ ก็ใส่เกลือลงไป บ่มีสูตรตายตัวเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายกะเฮาก็ต้องซิมเอา ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ใส่เกลือ ใส่พริกป่นจ้ะ นี่พริกป่น กะไผมักกินเผ็ดหลายกะใส่หลายเนาะจ้ะเนาะ แต่เฮากินบ่เผ็ด เฮากินเผ็ดบ่ได้ พริกป่น แล้วก็อันนี้คือชูรสเด้อจ้ะเด้อ คนบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ เฮาก็ใส่นิดนึง คันบ่ใส่เลยมันก็สิแหลมปิดลิด นี่จ้ะ ชูรสเฮาใส่นิดนึง ใส่ลงไป ถ้าคนบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ ที่เพิ่นว่าอันนั้นใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนั่นก็แล้วแต่ส่วนบุคคลเนาะ ความมักของคนบ่คือกัน เฮาก็สิใส่บักนาวจ้ะ บีบบักนาวใส่ บักนาวเนาะจ้ะเนาะ มักเปรี้ยวก็ใส่หลาย บางคนเพิ่นจะใส่ไอ้ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูด ใส่ข่านำ แต่ว่าเฮาส่วนตัวเฮาแล้ว เฮาบ่มักกินใบมะกรูดใส่ลาบ มันปักแข้ว เฮาก็ใส่ตามที่เฮามักเลยจ้ะ เฮามัก เฮาบ่มักหยังเฮาก็บ่ต้องใส่ เฮาใส่ตามที่เฮามัก สิ่งใดที่เฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องใส่ แซ่บเบิด เฮ็ดให้ถูกปากเจ้าของ เฮ็ดเองมันก็แซ่บเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ อาหารที่เฮาเฮ็ดเองเฮาอยู่เมืองนอกอีหยังหาง่ายหาได้ง่ายๆเฮาก็เฮ็ดแบบ กินเจ้าของได้แซ่บเจ้าของใส่น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บ่ใส่หลายเพราะว่า เฮาเอามือซาวยำเลยจ้ะ ยำเลยโอ้ย ใส่ข้าวคั่ว ถอดถุงมือกัน ข้าวคั่วลงไปน้ำนะจ้ะเนาะ ข้าวคั่วนี่เขาก็คั่วเองหอมๆจ้ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปตามใจชอบเลยค่ะ ชอบหน่อยใส่หน่อยชอบหลายใส่หลายบางคนก็มักอันข้าวคั่วหลายๆมันจังหอม แล้วก็ขยำเนาะจ้ะเนาะ ขยำ วันนี้เขาใส่หอมลงไปเลยเนาะค่ะหอมที่เขาหั่นไว้ใส่ลงไปเบิดเลยจ้ะ ใส่ลงไปเขาก็ขยำให้มันเข้ากัน แค่นี้แหละค่ะง่ายมากคนที่เพิ่นกินดิบเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้เนาะไผมักกินดิบก็เฮ็ดแบบนี้แหละจ้ะ บางคนเพิ่นก็สิใส่ดีขมๆแต่ว่าบ่มีดีไผมักดีก็เอาดีมาใส่ ขมๆ ก็เฮาขยำให้มันเข้ากัน ถ้าผู้ใดกินดิบเนาะจ้ะเนาะไผกินดิบเพราะว่าเฮาก็กินอยู่ดิบแต่ว่าเฮาก็บ่ค่อยกิน สมัยก่อนเฮาก็กิน แต่ว่ามาภาคหลังนี่เฮาอายุหลายแล้วเฮาก็บ่ค่อยกินเนาะแต่ว่าเฮาก็ซิมได้ เพราะว่าการเฮ็ดลาบนี่คันเฮาเอาเนื้อไปคั่วก่อนแล้วจั่งมาลาบมันสิบ่ค่อยแซ่บเด้อเพื่อนๆ เฮามาเฮ็ดแบบนี้ก่อนเฮ็ดแบบก้อยนี่นะเพราะว่าคนที่กินก้อยเพิ่นเฮ็ดก้อยเพิ่นกินได้เลยเนาะ เฮาจะไปคั่วให้มันสุกเพราะว่าเฮาบ่อยากกินดิบ เฮาก็ซิมได้ คนที่บ่กินดิบบ่อยากซิมก็ไปชิมตอนคั่วเด้อจ้ะ นะจะชิมเบิ่ง แซ่บพอดี ขาดน้ำปลานิดนึง น้ำปลาอีกนิด นะคะจะเอาใส่หม้อไปคั่วให้มันสุกเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ใส่หม้อไปคั่วให้มันสุก คนมักดิบก็อู้ยแซ่บเลยล่ะจ้ะ ตามคนที่มักกินนะ ก้อยพวกก้อยเนื้อพวกหยังนั่นเนาะ อร่อยมากค่ะ นะจะไปคั่วเนาะบัดนี้ ไปคั่วให้มันสุกกันเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันจะน่ากินขนาดไหน นี่จะคั่วมาแล้วโอ้ยตาแซ่บแซ่บคักพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวอันนี้เป็นข้าวเหนียวหุงเด้อจ้ะที่หุงไว้ ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วนะวิธีหุงข้าวเหนียว กับผักก็มีหลากหลายผักเนาะค่ะเนาะ อยากกินกับหยังก็เอาจัดเลยค่ะจัดเลย แซ่บเดี๋ยวลองซิมไปแล้วล่ะสิลองซิมเบิ่งอีก สุดยอดเลยค่ะ อร่อยมาก ลาบเนื้อนะคะ แบบง่ายๆ เฮ็ดบ่ถึง10นาทีจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินเองง่ายๆ ถ้าอยู่เมืองนอกเราไปหาซื้อปากซอยบ่ได้อยากกินหยังเฮ็ดกินเองเลยเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกันแบบง่ายๆ มีหยังก็ใส่ แซ่บเบิด ว่าแต่เฮาเฮ็ด ว่าแต่เฮาอยาก เอาเนาะ เดี๋ยวไปขอโตไปกินกันเด้อจ้ะเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดีก็ลองเฮ็ดกินกันเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ หวัดดีจ้า